5 อาการนะคะที่บ่งบอกว่าเรากำลังมีภูมิคุ้มกันที่ไม่แข็งแรงนั่นเองค่ะ แล้วเรามาพูดถึงสมุนไพรกันบ้างนะคะ ช่วงนี้นะคะก็จะมีคนพูดถึงสมุนไพรกันมากมายเลยนะคะ เพราะว่าทุกคนก็อยากจะหาตัวช่วยนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเฟิร์นอยากจะพูดในเรื่องของหลักการในการเลือกสมุนไพรนะคะ เพื่อนำมาบำรุงแล้วก็ดูแลสุขภาพค่ะ อร่อยมากๆ ทานง่ายมากๆเลยนะคะ เฟิร์นชอบมากๆเลยนะคะ คุณพ่อปกติคุณพ่อจะทานยายากนะคะ แต่ว่าอันนี้นะคะ คุณพ่อบอกว่าทานง่ายดีนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับเฟิร์นนะคะในช่อง For Fern For Fun ค่ะ ช่องที่จะชวนเพื่อนๆนะคะมารักสุขภาพให้สนุกและใช้ชีวิตแบบ lowimpact ไปกับเฟิร์นนะคะ คลิปนี้นะคะเช่นเคยนะคะ ก็ช่วงนี้นะคะเฟิร์นก็อินกับเรื่องของคอนเทนต์สุขภาพมากขึ้นนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือสุขภาพที่แข็งแรง แล้วก็ภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงนะคะ เราจะต้องผ่านวิกฤตโควิดนะคะ ตอนนี้ไปด้วยกันนะคะ ได้อย่างปลอดภัยทุกๆคนนะคะ เฟิร์นก็เลยอยากจะมาแชร์เรื่องของ 5 อาการนะคะ ที่บ่งบอกได้ว่าภูมิคุ้มกันของเรานะคะกำลังลดลงหรือเปล่านะคะ ก็อยากจะชวนเพื่อนๆนะคะ มาสังเกตสุขภาพตัวเองนะคะว่ามี 5 อาการเหล่านี้หรือเปล่านะคะ แล้วก็เรื่องของการที่เรานำสมุนไพรนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเรื่องที่ทุกคนสนใจอยู่มากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสมุนไพรรอบตัวนะคะ ที่ประเทศไทยเรากำลังวิจัยกันมากมายเลยนะคะ วันนี้เฟิร์นก็มีเรื่องของสมุนไพรนะคะ มาแนะนำเพื่อนๆด้วยนะคะงั้นเดี๋ยวเรามาพูดถึง 5 อาการนะคะ ที่บ่งบอกว่าเรากำลังมีภูมิคุ้มกันที่ไม่แข็งแรงนั่นเองค่ะ มาเริ่มที่อาการแรกกันเลยนะคะ คือเราจะเกิดภาวะเครียดได้ง่ายค่ะ อาการที่2นะคะ คือเราจะรู้สึกว่าเป็นหวัดบ่อยนะคะ ป่วยบ่อยค่ะ อาการที่3นะคะ จะพบว่าเรามีปัญหาเกี่ยวกับลำไส้แล้วก็กระเพาะอาหารง่ายขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลำไส้อักเสบนะคะ แล้วก็โรคกระเพาะอาหารค่ะ อาการที่4ค่ะ มีการอักเสบเกิดขึ้นนะคะ บ่อยครั้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแผลอักเสบนะคะ สิวอักเสบ หรือว่าแผลที่เกิดขึ้นมาแล้วนะคะ มีการอักเสบแล้วก็สมานช้าค่ะ อาการที่5นะคะ รู้สึกว่าเหนื่อยล้าค่ะพอเราตื่นขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็จะรู้สึกว่ายังรู้สึกนอนไม่อิ่มเลย ยังรู้สึกเพลียอยู่เลยเนี่ยนะคะ เนี่ยก็คือ 5 อาการนะคะ ที่บ่งบอกได้ว่าภูมิคุ้มกันของเรานะคะกำลังลดลงนะคะ หรือว่าภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยไม่แข็งแรงนั่นเองค่ะ แล้วเรามาพูดถึงสมุนไพรกันบ้างนะคะ ช่วงนี้นะคะก็จะมีคนพูดถึงสมุนไพรกันมากมายเลยนะคะ เพราะว่าทุกคนก็อยากจะหาตัวช่วยนะคะ มาช่วยฟื้นฟูนะคะ ระบบภูมิคุ้มกันของเรานั่นเองนะคะ เพราะว่าปัจจุบันนี้นะคะ ก็ทุกคนก็เป็นที่วิตกกังวลมากๆเลยเนาะเฟิร์นก็เลยรู้สึกว่าคอนเทนต์นี้นะคะ น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ งั้นเดี๋ยวเฟิร์นจะแชร์ในเรื่องของสมุนไพรนะคะ ตัวเด่นๆเลยนะคะ ที่จะช่วยในเรื่องของการกระตุ้นภูมิคุ้มกันของเราให้กลับมาแข็งแรงได้ค่ะ สมุนไพรตัวแรกนะคะ ที่เฟิร์นอยากจะแนะนำเพื่อนๆให้รู้จักกันนะคะ นั่นก็คือ Acerola Cherry นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งนะคะที่มีวิตามินซีสูงมากๆเลยนะคะ สูงกว่าส้มถึง 30 เท่าเลยค่ะ จะช่วยในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระนะคะ เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน สนับสนุนการทำงานของระบบหายใจค่ะ ส่งเสริมการสร้างแอนติบอดีเพื่อกระตุ้นการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันค่ะ และยังช่วยสนับสนุนการสังเคราะห์คอลลาเจนอีกด้วยค่ะ Acerola Cherry นะคะก็จะเป็นชนิดผงก็มีนะคะ มีปริมาณที่แนะนำนะคะสำหรับผู้ใหญ่นะคะในการทานต่อครั้งนะคะก็คือ 3.6 กรัมนะคะ หรือว่าประมาณ 1 ช้อนชานะคะนำมาผสมกับน้ำนะคะ หรือว่าเครื่องดื่มอื่นๆก็ได้นะคะ ปริมาณที่ทานนะคะก็ขึ้นอยู่กับอายุสุขภาพแล้วก็เงื่อนไขอื่นๆนะคะ ก่อนทานนะคะ เราควรจะปรึกษาแพทย์แล้วก็เภสัชกรก่อนนะคะ มาถึงสมุนไพรตัวต่อไปนะคะ ตัวที่ 2 นั่นก็คือขมิ้นชันนั่นเองค่ะ ขมิ้นชันนะคะถูกนำมาใช้ในภูมิปัญญาแพทย์แผนจีนมานานมากแล้วนะคะ อุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน A B1 B2 B3 วิตามิน C และ E ค่ะ รวมถึงแคลเซียม ฟอสฟอรัส เหล็ก รวมถึงเกลือแร่ต่างๆค่ะ สรรพคุณของขมิ้นชันนะคะ ช่วยชะลอวัย ต้านอนุมูลอิสระ ลดการอักเสบ กระตุ้นภูมิคุ้มกันค่ะ รักษาทางเดินหายใจที่มีอาการผิดปกติ ดูแลเรื่องทางเดินอาหารค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาการจุกเสียดแน่นท้องนะคะ ท้องอืดค่ะ ส่วนเรื่องผิวหนังนะคะขมิ้นชันก็ช่วยในเรื่องของสิวอักเสบ ผื่นคันนะคะ แล้วก็สมานแผลได้ดีค่ะ นอกจากนี้นะคะขมิ้นชันก็ช่วยในเรื่องของการต้านแบคทีเรีย แล้วก็เชื้อรานะคะ ที่เป็นสาเหตุของโรคผิวหนัง แล้วก็ต่อต้านยีสต์นะคะ ซึ่งเป็นตัวการที่ทำให้ภูมิคุ้มกันของเราลดลงค่ะ ขนาดที่แนะนำต่อวันนะคะขมิ้นชันควรทานไม่เกิน 1,000 มิลลิกรัมต่อวันนะคะ หากทานมากกว่านี้นะคะ อาจจะเกิดผลเสียได้นะคะ เช่นคลื่นไส้ อาเจียน ท้องเสีย ปวดหัว หรือว่าอาการนอนไม่หลับค่ะ มาถึงสมุนไพรตัวที่ 3 บ้างนะคะ นั่นก็คือชะเอมเทศนั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็มีส่วนช่วยในเรื่องของภูมิคุ้มกันมากๆเลยนะคะ ภาษาจีนกลางนะคะ เรียกชะเอมเทศอีกชื่อหนึ่งว่ากันเช่านะคะ ซึ่งตัวชะเอมเทศนะคะ มีถิ่นกำเนิดมาจากประเทศจีนค่ะ ได้รับการขนานนามเลยนะคะ ว่าเป็นยอดสมุนไพรที่ช่วยขจัดพิษค่ะ สรรพคุณของชะเอมเทศนะคะ ก็ช่วยในการบำรุงร่างกายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนต่างๆของชะเอมเทศ เช่น รากเปลือกหรือผลนะคะ ก็จะมีสรรพคุณต่างกันนะคะ เดี๋ยวเฟิร์นจะสรุปให้นะคะ ส่วนรากของชะเอมเทศนะคะ จะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน แล้วก็ช่วยต้านอนุมูลอิสระค่ะ เนื่องจากส่วนรากนี้นะคะ มีสารสำคัญชื่อว่ากลีเซอไรซินค่ะ และสารเคมีอื่นๆ เช่นไฟโตเอสโตรเจน และฟลาโวนอยด์ค่ะ ซึ่งสารเหล่านี้นะคะ ช่วยต้านอนุมูลอิสระได้ดีมากๆค่ะ นอกจากนี้นะคะ ส่วนรากนะคะ ก็ยังช่วยในการบรรเทาอาการปวดกล้ามเนื้อนะคะ อาการอ่อนเพลียได้ค่ะ ส่วนเปลือกต้นแล้วก็ผลนะคะ จะช่วยในการเป็นยาบำรุงกำลังได้ค่ะ สารสำคัญในชะเอมเทศนะคะ นั่นก็คือกลีเซอไรซินนั่นเองนะคะ มีรสชาติหวานนะคะ จึงนิยมนำมาปรุงรสชาติอาหารรวมถึงปรุงยาสมุนไพรได้ค่ะ ส่วนข้อควรระวังในเรื่องของการใช้ชะเอมเทศนะคะ ผู้ที่มีความดันสูงแล้วก็ระดับโพแทสเซียมในเลือดต่ำนะคะ ควรระมัดระวังในการทานค่ะแล้วก็เลี่ยงการใช้ชะเอมเทศกับยาขับปัสสาวะในกลุ่มไทอะไซด์นะคะ แล้วก็กลุ่มอื่นๆนะคะ ควรปรึกษาแพทย์ก่อนทานนะคะ รวมถึงผู้ที่มีภาวะตับแข็งนะคะ ไตเรื้อรัง แล้วก็สตรีมีครรภ์นะคะ ก็ควรที่จะเลี่ยงการใช้ชะเอมเทศค่ะ ก็ครบสารสมุนไพรแล้วนะคะ ที่ค่อนข้างมีประสิทธิภาพเลยนะคะ ในการที่จะนำมาดูแลภูมิคุ้มกันของเรานะคะ นอกจากนี้นะคะ สมุนไพรอื่นๆ ก็ยังมีอีกหลายชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระเทียมอบเชย แล้วก็พริกเคาเพลโต้นะคะ แต่ว่าวันนี้เฟิร์นก็นำมาพูดให้ฟังนะคะ 3 ชนิดหลักๆเลยนะคะ นั่นก็คือ acerola cherry นะคะขมิ้นชัน แล้วก็ชะเอมเทศนะคะ ส่วนกระเทียม อบเชย แล้วก็พริกเคาเพลโต้นะคะ ก็เป็นส่วนเสริมนั่นเองนะคะ กระเทียมเนี่ยเราก็ทานกันอยู่แล้วเนอะทุกๆวันนะคะ ช่วงนี้ใครที่ชอบทานกระเทียมนะคะ แล้วก็ทานเผ็ดๆได้นะคะ เพราะว่ากระเทียมเนี่ยค่อนข้างเผ็ดร้อนนะคะ ก็เน้นการทานกระเทียมให้มากขึ้นนะคะ เพราะว่าตัวกระเทียมนะคะก็มีสารที่ช่วยในการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันได้นะคะ ส่วนอบเชยนะคะก็จะมีสารสำคัญนะคะ หลายตัวเลยนะคะ หลักๆเลยเนี่ยอบเชยนะคะ ก็จะช่วยในการบำรุงธาตุไฟของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานของระบบไต ตับม้ามแล้วก็หัวใจนะคะพูดง่ายๆก็คือบำรุงร่างกายของเรานะคะ จากภายในให้มีความแข็งแรงนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการรักษาหวัดนะคะ แล้วก็อาการไอได้ค่ะ ทุกคนรู้กันอยู่แล้วนะคะ อบเชยเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของภาวะเบาหวานได้ด้วยนะคะ ก็คือภาวะต่างๆนะคะที่รบกวนการทำงานของร่างกายนะคะ ก็มีผลต่อระบบภูมิคุ้มกันหมดเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยกระเทียมอบเชยนะคะ ก็ช่วยในเรื่องของการทำให้ร่างกายของเรานะคะ มีภูมิต้านทานที่ดีขึ้นได้นะคะ คือพูดง่ายๆว่าทำให้สุขภาพโดยรวมของเรานะคะ แข็งแรงแล้วก็มีความสามารถในการต่อสู้กับเชื้อโรคได้ดีค่ะ ตัวอบเชยนะคะ ก็จะมีข้อห้ามในการรับประทานอยู่เล็กน้อยนะคะ ผู้ที่มีอาการเป็นไข้ตัวร้อนนะคะ อุจจาระแข็ง ปัสสาวะเป็นเลือด ปัสสาวะขัด ริดสีดวง เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 2 ขวบ รวมถึงสตรีมีครรภ์นะคะ ห้ามทานอบเชยค่ะ รวมถึงผู้ที่เป็นโรคตับนะคะ ก็ต้องระวังนะคะ เพราะว่าอบเชยนะคะ มีสารชื่อว่าคูมารินนะคะ ซึ่งมีผลเสียต่อตับได้นะคะ โดยรวมแล้วนะคะ อบเชยเนี่ยก็ค่อนข้างมีความปลอดภัยนะคะ แต่ว่าถ้าเราทานมากเกินไป ก็อาจจะเกิดอาการคลื่นไส้อาเจียนได้ค่ะ ส่วนพริกเคาเพลโต้นะคะ ก็อาจจะไม่ค่อยได้คุ้นหูกันเท่าไหร่เนาะแต่ว่าตัวนี้นะคะก็มีบทบาทสำคัญเหมือนกันนะคะ ในการบำรุงร่างกายนะคะ ในเรื่องของเสริมสร้างภูมิคุ้มกันค่ะ แพทย์แผนโบราณนะคะ จะใช้ในการรักษาไข้การอักเสบพริกเคาเพลโต้นะคะ ก็นำมาพูดเล็กน้อยแล้วกันนะคะ ถือว่าทำให้เรารู้จักชื่อสมุนไพรใหม่อีกตัวหนึ่งนะคะ ตอนนี้นะคะเฟิร์นก็พูดถึงสมุนไพรครบทั้ง 6 ชนิดแล้วนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเฟิร์นเนี่ยจะพูดในเรื่องของ หลักการในการเลือกสมุนไพรนะคะ เพื่อนำมาบำรุงแล้วก็ดูแลสุขภาพค่ะสำคัญมากๆเลยนะคะ จะมีหลักการเลือกสมุนไพรนะคะ อยู่ 5 ข้อด้วยกันนะคะ ข้อแรกนั่นก็คือเราต้องใช้ให้ถูกต้นนะคะ ข้อ 2 ค่ะ เราต้องใช้ให้ถูกส่วนด้วยค่ะ เช่น รากเปลือกต้นผลอย่างเงี้ยนะคะ ต้องใช้ให้ถูกต้องตามข้อบ่งใช้ด้วยนะคะ ข้อ 3 ค่ะ ใช้ให้ถูกขนาดค่ะ ข้อ 4 ค่ะ ใช้ให้ถูกวิธีค่ะ ทาทานหรือว่านำมาต้มนะคะ ก็คือเป็นวิธีการในการเตรียมสมุนไพรค่ะ ข้อ 5 ค่ะ ใช้ให้ถูกกับโรคค่ะสำคัญมากๆเลยนะคะ คือเราต้องรู้ว่าสรรพคุณของสมุนไพรนั้นนะคะ ตรงต่อโรค แล้วก็เข้าใจในตัวโรคที่เราอยากจะใช้สมุนไพรเข้ามาช่วยในโรคนั้นๆค่ะ ก็ครบ 5 หลักการแล้วนะคะ เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเนอะที่ช่วยให้เพื่อนๆนะคะ เลือกได้อย่างถูกต้องแล้วก็มีประสิทธิภาพค่ะ ในช่วงสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ เราควรที่จะดูแลสุขภาพของเรานะคะ ให้มีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงอยู่เสมอค่ะ อาจหาสมุนไพรนะคะที่เฟิร์นนำมาแชร์ในวันนี้นะคะ มาดูแลสุขภาพนะคะ หรือว่าเราอาจจะเลือกอาหารเสริมที่มีคุณภาพเชื่อถือได้นะคะ แล้วก็มีส่วนผสมของสมุนไพรที่กล่าวไว้นะคะ มาเพื่อดูแลภูมิคุ้มกันของเราค่ะสำหรับเฟิร์นนะคะ ช่วงนี้นะคะเฟิร์นก็มีตัวช่วยนะคะ ซึ่งสะดวกมากๆเลยนะคะ แถมอร่อยด้วยนะคะ นั่นก็คือผลิตภัณฑ์ของ Nutrilite นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ออกใหม่เลยนะคะ ที่ออกมาในช่วงที่เกิดวิกฤตนะคะทำให้เฟิร์นเนี่ยรู้สึกว่าสบายใจอีกเปราะนึงนะคะ เพราะว่าได้ดูแลสุขภาพของคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็คนในครอบครัวรวมถึงตัวเฟิร์นเองด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะก็คือ Herbal Mix นะคะ มีส่วนผสมจาก Acerola Cherry นะคะขมิ้นชัน แล้วก็ชะเอมเทศนะคะ ซึ่งรสชาติเนี่ยจะบอกว่าอร่อยมากๆ ทานง่ายมากๆเลยนะคะ เฟิร์นชอบมากๆเลยนะคะ คุณพ่อปกติคุณพ่อจะทานยายากนะคะ แต่ว่าอันนี้นะคะ คุณพ่อบอกว่าทานง่ายดีนะคะ เดี๋ยวเฟิร์นชิมให้เพื่อนๆดูนะคะ เป็นกลิ่นส้มนะคะ แล้วก็รสชาติหวานชุ่มคอมากๆเลยเนาะ ไม่มีกลิ่นขมิ้นเลยนะคะ ปกตินะเฟิร์นจะไม่ชอบกลิ่นขมิ้นชันเลยนะ เฟิร์นเคยซื้อขมิ้นชันที่เป็นแคปซูลมาทานนะคะ แล้วก็แบบทานได้ไม่นานเพราะว่ารู้สึกเหม็นกลิ่นขมิ้นอะแต่ว่าอันนี้คือไม่มีกลิ่นขมิ้น ไม่มีกลิ่นอะไรที่แบบรบกวนเราเลยนะคะ คือเหมือนรู้สึกว่าทานน้ำส้มเลยนะคะ ชอบมากๆเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ก็สามารถที่จะพกไปไหนมาไหนได้สะดวกเลยนะคะ เพราะว่าอยู่ในถุงแบบนี้นะคะ รับประทานวันละ1ซองต่อวันนะคะ และสำหรับเพื่อนๆนะคะที่สนใจนะคะ Herbal Mix ตัวนี้นะคะ อยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถที่จะ add ไลน์มาคุยกับเฟิร์นได้นะคะ เดี๋ยวเฟิร์นจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะคะ หรือว่าจะสแกนด้านหน้านี้ก็ได้นะคะ สามารถที่จะเข้ามาพูดคุยเล่นๆกันนะคะ ปรึกษากันได้เสมอเลยนะคะโอเคค่ะ วันนี้นะคะก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะจะได้รับประโยชน์กันนะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ ให้ดีอยู่เสมอนะคะ มีภูมิคุ้มกันที่ดีอยู่เสมอนะคะ อย่าลืมสังเกตอาการของตัวเองนะคะ ว่ามี 5 อาการเหล่านั้นหรือเปล่านะคะ แล้วก็ในเรื่องของสมุนไพรนะคะ ลองหาดูนะคะว่าตัวไหนนะคะที่จะมาตอบโจทย์นะคะ ตอบโจทย์ความสะดวกในชีวิตประจำวันของเรานะคะ ให้ไม่ยุ่งยากแล้วก็มีความสบายใจ ในการที่เราจะทานสมุนไพรให้มีความปลอดภัยนั่นเองค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็ฝากแชร์นะคะ ไปให้เพื่อนๆคนอื่นๆด้วยนะคะ จะได้บุญได้กุศลกันไปนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ คอมเมนต์มาคุยกับเฟิร์นได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ลาไปแล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีแข็งแรงนะคะ แล้วก็ผ่านพ้นวิกฤตช่วงนี้นะคะ ไปอย่างปลอดภัยด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ